จักรพรรดิเจ้าเล่ห์ตอนที่27กลหมากดาราอัคนี เกมหมากชั่วกัน ชั่วกันชั่วกับชั่วกัน เถาเหรินเต๋อเมื่อได้ยินก็ยิ่งรังเกียจเรื่องครึกครื้นประเภทนี้ยังจะต้องเข้าไปมุงดูหรือเจ้ายังอยากจะขึ้นเวทีประชันความงามกับเขาด้วย ก็มันว่างไม่มีอะไรทำไปหาอะไรสนุกสนุกย่อมดีกว่าอุดอู้อยู่ในจวนเป็นไหนๆหลิวต้าจะย่งยังคงไม่ละความพยายามได้ยินว่าครึกครื้นยิ่งนักแล้วยังมีคนจากถิ่นอื่นตั้งใจมาเป็นพิเศษ เพียงเพื่อจะได้ชมดูเป็นขวัญตาอีกด้วยนะเถาเหรินเต๋อพอได้ยินคำก็ตะลึงงันในฐานะที่เป็นใต้เท้าอัครราชครูผู้อุทิศตนเขากลับไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่แท้ไพร่ฟ้าประชาชนของต้าฉูจะว่างงานกันถึงเพียงนี้ ด้วยเหตุนี้เองรอจนฉู่เหยียนจัดการงานในมือแล้วเสร็จพอคิดจะตามอัครราชครูมาหารือเรื่องราชกิจสื่อศรีกทูลแจ้งว่าใต้เท้าราชครูกับใต้เท้าหลิวออกจากวังไปตั้งแต่เมื่อครึ่งชั่วยากรเห็นว่าไปดูคนประชันความงามกันที่ถนนไทสือฉู่เหยียน ซูสีถามว่าโปรดให้ส่งคนไปเชิญใต้เท้าทั้งสองกลับมาหรือไม่พะยะค่ะฉู่เหยียนโบกมือช่างเถอะช่างเถอะอยู่แต่ในห้องหนังสือตลอดเราเองก็รู้สึกอึดอัดวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ซูสีกงกงรีบเข้าไปพยุงเขาขึ้นมาพลางกล่าวว่าจะส่งให้เชิญหมอหลวงมาตรวจดูไหมพะยะค่ะเชิญหมอหลวงมาทำไมฉู่เหยียนส่ายหน้าในห้องร้อนเกินไปไปเดินเล่นในอุทยานหลวงสักหน่อยก็หายแล้ว ฤดูร้อนอันร้อนระอุเป็นช่วงเวลาที่ต้นไม้ดอกไม้กำลังงามสะพรั่งอยู่พอดีศาลาหลังน้อยกลางทะเลสาบมีสายลมเฉื่อยเอื่อยปกติแล้วควรจะทาให้ผู้คนรู้สึกผ่อนคลายจิตใจเบิกบานถึงจะถูก เพียงแต่พอฉู่เหยียนนั่งอยู่ได้แค่เพียงชั่วครู่ก็รู้สึกคล้ายว่าไม่ได้เย็นสบายสักเท่าไรเลย ซูสีกล่าวอย่างรู้ใจว่าฝ่าบาทจะเสด็จออกจากวังไปเดินเล่นสักหน่อยไหมพะยะค่ะฉู่เหยียนคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มมองเขา ซูสีกงกงแย้มยิ้มเบิกบานไปทอดพระเนตรพวกแต่เท้าราชครูก็ดีนะพะยะค่ะถนนไทยซื้อก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเตี๊ยมไม่แน่ว่าอาจจะได้พบกับชีหนานหวังเข้าก็เป็นได้ฉู่เหยียนถือพัดตบหน้าท้องเขาเบาๆเตรียมเกี้ยวออกนอกวังพะยะค่ะซูสีกงกงเสียงดังฟังชัดออกไปสิดีออกไปจะได้ปลอดโปร่งใจแล้วยังเย็นสบายอีกด้วย ถนนไทซือผู้คนขวักไขว่และอึกทึกครึกครื้นมากจริงๆเวทีประลองถูกตั้งขึ้นมาสูงเท่าคนสองคนต่อกันด้านบนสีสันทั้งแดงทั้งเขียวโดดเด่นสะดุดตาเป็นอันมากทว่ากลับไม่ใช่เพื่อการประลองความงามดังที่เล่าลือกันหากแต่เพื่อการประลองหมากต่างหาก ใต้เท้าหลิวรู้สึกตัวเองถูกหลอกลวงเข้าให้เสียแล้วแต่ว่าใต้เท้าเถากลับดีอกดีใจเป็นอย่างยิ่งแต่ไหนแต่ไรมาเขาก็เป็นผู้งมงายในเกมหมากศึกษาเล่าเรียนหมากล้อมมาถึง10 กว่าปีทั้งยังเคยแก้กลหมากสิ้นปราณชั่วการที่บรรพชนทิ้งไว้ให้ไปไม่น้อย กลหมากล้อม ชั่วการ ในเกมหมากล้อมจะต้องวางหมากบนจุดตัดของเส้นตารางสี่เหลี่ยมบนกระดานโดยหมากตัวนั้นมีลมหายใจสี่ด้าน ซึ่งก็คือจุดตัดทั้งสี่อยู่รอบตัวหากคู่ต่อสู้วางหมากกั้นเอาไว้ด้านใดด้านหนึ่งเท่ากับว่าหมากที่ถูกกั้นตัวนั้นได้สิ้นลมหายใจของด้านนั้นไปแล้วเมื่อถูกกั้นครบสี่ด้านหมากตัวนั้นจะกลายเป็นหมากตายจึงเรียกได้ว่าเป็นหมากสิ้นปราณ เกมกระดานหมากล้อมมีโจทย์เกมหมากระยะปิดเกมมากมายตกทอดมาแต่โบราณบางโจทย์เกมมีระดับความยากสูงมากจนแทบไม่มีคนแก้ได้โจทย์เกมนั้นจะเรียกเป็นกลหมากสิ้นปราณ ไหนละ หลิวต้าจะย่งซุกมือในแขนเสื้อพลางกล่าวอย่างเดือดดาลว่านี่มันเกี่ยวกับพานอันที่ตรงไหนทำไมเรียกว่าใช่หยวนชิงเล่าเช่นนี้ข้าจะได้ไม่ต้องตากแดดเปรี้ยงๆมาหยวนชิงเป็นปราชญ์แห่งหมากในราชการปัจจุบันใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจากฝีดาษกระดำกระด่างอัปลักษณ์ทว่าใต้เท้าเถากับแหวกเข้าไปในฝูงชนแล้วทั้งยังเริ่มศึกษาเกมหมากอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกด้วยใช่พานอันสวมหน้ากากปกปิดดวงตาทั้งสองเอาไว้ดูแล้วคล้ายจะมีอายุเพียง20 กว่าปี พอเห็นเถาเหรินเต๋อกำลังศึกษาเกมหมากอยู่ก็ยิ้มกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าจะลองดูสักหน่อยไหม1 ตำลึงเงินต่อ1กระดาน1 ตำลึงเท่ากับ 1,000 อีแปะ 1,000 เบิร์น หลิวต้าจะย่ง หัวเราะพลางกล่าวว่าแพงอะไรอย่างนี้แต่หากท่านผู้เฒ่าชนะก็สามารถเอาทองคำ100 ตำลึงไปได้เลยนี่เป็นการแลกเปลี่ยนหาได้ยากยิ่งเชียวนะใช่พันอันชี้นิ้วไปด้านหลังและก็เห็นทองคำหลายสิบก้อนสะท้อนแสงแวววาววางเรียงอยู่ในถาดจริงๆยามแสงตะวันสาดส่องก็ดึงดูดสายตาคนอย่างห้ามไม่ได้หลิวต้าจะย่งใช้ศอกกระทุ้งเขาและเอ่ยว่าเหล่าเถาไปดูหน่อยไหม เถาเหรินเต๋อกล่าวว่ากระดาษนี้เป็นกลหมากสิ้นปราณท่านผู้เฒ่ายังไม่ทันลองเลยทำไมถึงได้มั่นใจว่าเป็นหมากสิ้นปราณใช่พันอันหัวเราะพลางกล่าวไม่กล้าลองก็บอกว่าไม่กล้าลองสิจะมาอ้างโน้นอ้างนี้ให้มากความทำไมหลิวต้าจะย่องนึกกังวลในฉับพลันเข้าต้องเข้าใจก่อนว่าอัครราชครูเถานั้น ขึ้นชื่อเรื่องใจเรียวผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ประจำหน่วยไทสือนี้ก็เป็นหลานชายของเขาหากว่าถูกพังแผงมาแล้วจะทำอย่างไร คนหนุ่มยโสโอหังเกินไปไม่ใช่เรื่องดีเท้าเหรินเต๋อกลับมาได้ต่อล้อต่อเถียงกับเขาไม่ฉะนั้นภายภาคหน้าจะถูกเอาเปรียบเอาได้ใช่พันอันส่ายหัวในโลกนี้ไม่มีใครจะมาเอาเปรียบข้าได้ประชาชนมุงอยู่โดยรอบมีคนจำได้นั่นคือใต้เท้าอัครราชครูดังนั้นจึงกระซิบเตือนคนหนุ่มบอกให้เขาระวังคำพูดคำจาสักหน่อยแต่เท้าเหรินเต๋อโบกมือห้ามจากนั้นก็เดินออกจากฝูงชนไปพร้อมกับหลิวต้าจะย่งเหล่าเถาเท่าเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมหลิวต้าจะย่งอย่างเฉิงถาม ข้าย่อมไม่เป็นไรแต่เขาต่างหากที่มีปัญหาเท้าเหรินเต๋อกล่าวก็แค่เด็กน้อยหยาบคายอ่อนต่อโลกนี่เจ้าปะเทาะด้วยจริงๆหรือหลิวต้าจะย่งประหลาดใจ อย่าบอกนะว่าจะใช้อำนาจในทางที่ผิดชำระแค้นส่วนตัวมากระดานไม่โกรธแต่เราหรือรู้ความเป็นมาของมันหรือเปล่าเท้าเหรินเต๋อถาม หลิวต้าจะย่งกล่าวว่าข้าไม่รู้ว่าเท้าเหรินเต๋อพยักหน้าข้ากระเดาไว้ว่าเจ้าไม่รู้หลิวต้าจะย่ง ถ้าอย่างนั้นมันจะถามอีกทำไมวันนี้หมากปลายกระดานนั้นไม่ชื่อเรียกว่ากลหมากดาราอัคนี หมากปลายกระดานหมายถึงหมากระยะปิดเกมคือรูปแบบการเดินหมากที่มาถึงระยะตัดสินการเดินในตาต่อไปเป็นการตัดสินว่าหมากกระดานนั้นใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะ ในบรรดาหมากปลายกระดานนั้นทั้งหมดในโลกนี้ล้วนมีผู้ปรารถนาจะแก้เกมทั้งนั้นแต่มีเพียงกลหมากดาราอัคนีนี้เท่านั้นที่ไม่ว่าใครต่างก็พากันเลี่ยงหนีทำไมกันล่ะแล้วเฮาเหรินเต๋อกล่าวนะเพราะว่ากลหมากดาราอัคนีสามารถทำให้คนล่วงสู่จิตมารได้หลิวต้าจะย่งนี่เจ้าล้อกันเล่นใช่ไหมแค่กลหมากกระดานเดียวจะทำให้คนล่วงสู่จิตมารได้ด้วยเหรอหลิวต้าจะย่งแสดงออกชัดเจนว่าไม่เชื่อเท้าเหรินเต๋อกล่าวอย่างฉุนเฉียวเจ้ามันทั้งหยาบคายทั้งไม่มีความรู้ข้าไม่พูดกับเจ้าแล้ว เจ้าดูตัวเองสิเสียงไม่ชนะกรังเกียจหาว่าข้าไม่มีความรู้หลิวต้าจะย่งปกติกับปะทะฝีมือฝีปากกับเขาจนชินแล้วจึงไม่ได้เคืองโกรธเพียงหันมองไปรอบๆและถามไปกินบะหมี่กันไหม กินมะมงมะมีอะไรเท้าเลินเตอกราบให้เป็นสารต้าลี่สักหน่อย อยู่ดีไปสารต้าลี่ทำไมการหลิวต้าจะย่งสายหัวไม่หยุดในนั้นมีแต่ปราณทมินไอชั่วร้ายไปที่หนึ่งปวดหัวที่หนึ่งแต่เท้าเถาขึ้นเกี้ยวไปเสียแล้วรีบร้อนขนาดนี้จริงๆหรือนี่หลิวต้าจะย่องนึกสงสัยในใจพอหันไปเหลือบมองบนเวทีประลองอีกครั้งเห็นใช่พันอันสองตาหลับพริ้มคล้ายกำลังสับประงกอยู่ฉู่เหยียนผลัดเปลี่ยนเป็นชุดสามัญนั่งเกี้ยวไปยังถนนไทยซื้อสีกงกงเหลือบมองอยู่ข้างหน้าและกล่าวไอยะไอยะคนเยอะอะไรเช่นนี้ ฉู่เหยียนอยู่ด้านในไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาดูแล้วแต่เท้าทั้งสองมาได้อยู่ที่นี่ด้วยซือสีกงกงสั่งคนหามเกี้ยวตรงต่อไปข้างหน้าอีกที่นี่คนเยอะอย่าได้สร้างความตระหนกแก่ราชรถ คนหามเกี้ยวรับบัญชาฉู่เหยียนมองออกไปนอกหน้าต่างดวงตาแฝงรอยยิ้มพอเกี้ยวเคลื่อนผ่านถนนไทยสือไปด้านหน้าเป็นโรงเตี๊ยมเย่หลายจะว่าไปก็บังเอิญนัดต้นไปเย่กำลังเดินมาทางนี้พอดีช่างประจวบเหมาะเสียจริงซือสีกงกงประหลาดใจยิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความซาบซึ้งฉู่เหยียนเลิกผ้าม่านบังตาเกี้ยว ต้นไปเย่ยิ้มมองเขาฝ่าบาทเสด็จออกมาตามหาแต่เท้าอัครราชครูนะขอรับซือสีกงกงอธิบายตั้งแต่บังเอิญผ่านมาที่นี่พอดีเลยข้าซื้อห่านตุ๋นดอกกุ้ยวามาต้นไปเย่ถือห่อกระดาษซุปน้ำมันอยู่ในมือจะกินด้วยกันไหมอ่ะ นั่นย่อมแน่นอนอยู่แล้วซือสีกงกงยิ้มร่าพรางกล่าวห่านตุ๋นดอกกุ้ยวาดียิ่งฝ่าบาทโปรดสวยห่านตุ๋นดอกกุ้ยวาฉู่เหยียน ต้นไปเย่ยื่นมือไปข้างหน้าฉู่เหยียนปัดเขาออกแล้วกระโดดลงมาเองซือสีกงกงมองดูทั้งสองเดินขึ้นโรงเตี๊ยมจากนั้นก็พาคนหามเกี้ยวไปดื่มชาที่โรงน้ำชาฝั่งตรงข้ามถือโอกาสใช้ให้คนซื้อขาหมูน้ำมันงากลับมานั่งแทะ หลายวันมานี้ไม่ว่าอย่างไรหมอหลวงก็ไม่ยอมให้กินเนื้อทุกวันก็มีแต่กินผักกาดเต้าหู้ประทังความหิวท้องหิวมากเสียจนจะทนไม่ได้อยู่แล้ว ในห้องมีชาผู้เอ๋อต้นไปเย่ส่งเสี่ยวเอ้อไปหั่นตุ๋นดอกกุ้ยวามาให้เสร็จสับชาเขียวฟูเอ๋อไม่ใช่ชาเขียวนะชาฟูเอ๋อ เป็นชาที่มีชื่อเสียงโด่งดังรสชาติเข้มข้นเขาจึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าชาแดงส่วนชาวตะวันตกจะเรียกว่าชาดำมีต้นกำเนิดมาจากทางภาคใต้มณฑลอินหนานมณฑลยูนานในปัจจุบัน ต้นเนียนกอดกระบี่เฝ้ายามอยู่หน้าประตูกว่าที่หวังเยียจะพาคนมาลงเตรียมได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครั้งนี้ต่อยกับเรื่องใหญ่เทียมฟ้าขึ้นมาก็ให้รบกวนไม่ได้เด็ดขาดลองชิมดูนะต้นไปเย่ส่งเนื้อชิ้นหนึ่งใส่ลงในชามของอีกฝ่ายว่ากันว่ารสชาติไม่เลวทั้งยังไม่เลี่ยนไม่จัดจ้านเดิมทีก็คิดจะชิมดูก่อนแล้ว หากใช้ได้ก็ส่งเข้าไปในวังสักหลายตัวฉู่เหยียนกัดไปคำหนึ่งรสชาติหวานปะแลม แล้วยังมีกลิ่นหอมของดอกกุ้ยวาอยู่จางๆต้วนไปเย่ถามมาชอบไหมฉู่เหยียนพยักหน้าคนครัวฝีมือไม่เลวถ้าอย่างนั้นให้ข้าลักตัวส่งเข้าวังไม้ต้วนไปเย่เสนอถ้าอย่างนั้นเราให้เชียงเลี่ยงจัดการเจ้าฉู่เหยียนวางตะเกียบเกี่ยวกับคนที่ทำข้อตกลงลัทธิเทียนชาตินั้นตรวจสอบถึงไหนแล้ว ไม่มีเบาะแสเลยแม้แต่น้อยต้วนไปเย่กล่าววันนั้นคนผู้นี้แค่บอกว่าพอหลานจีมาถึงเมืองหลวงมีคนมาหานางเองเพียงแต่ในตอนนี้ทุกคนที่พบล้วนกล่าวว่าลัทธิเทียนชาติล่มสลายแล้วเกรงว่าหากต้องการเขาปรากฏตัวออกมาเองจะไม่ใช่เรื่องง่าย ฉู่เหยียนนิ้วหน้าเมืองหลวงกว้างใหญ่เกินไปทุกวันล้วนมีอาคันตุกะจากต่างแดนเข้าออกหากอีกฝ่ายไม่เผยตัวออกมาเองกลัวว่าทางการก็ไม่รู้จะลงมือที่ใดต้วนไปเย่รินชุราให้เขาจอกหนึ่งฉู่เหยียนกล่าวว่าไม่สู้เราเขียนจดหมายส่งหาเหวินอ้ายชิงดูทำไมต้องเขียนจดหมายหาใต้เท้าเหวินด้วยต้วนไปเย่ได้ยินคำพลันรู้สึกไม่พอใจบัณฑิตเจียงหนานหน้าตางดงามสุภาพเรียบร้อยผิวพรรณขาวผ่องหมดจะรับความโปรดปรานจากฝ่าบาทเป็นหนักหนายัง ค้างอ้างแรมในวังหลวงอยู่บ่อยๆ ก็เขาคือยอดอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งต้าชูของข้าไม่เพียงแต่รอบรู้เฉลียวฉลาดมีไหวพริบแต่เรื่องกลยุทธ์ยังเหนือกว่าผู้อื่นอีกด้วยไม่แน่ว่าอาจจะยินเรื่องวงล้อพันวัตตะก็เป็นได้ฉู่เหยียนกล่าวต้นไปเย่คิดในใจมีพรสวรรค์ก็บอกว่ามีพรสวรรค์ที่จะกล่าวโอ้อวดทำไมเสียยืดยาวกำลังคิดอะไรอยู่หรือฉู่เหยียนโบกมือไปมาที่เบื้องหน้าเขา ต้นไปเย่พลันรู้สึกตัว ใต้เท้าเหวินอยู่ไกลมณฑลสู่จงเกรงว่าจดหมายฉบับนี้ส่งทั้งไปทั้งกลับอย่างน้อยต้องใช้เวลาหลายเดือนถึงตอนนั้นคนจะยังอยู่ในเมืองหลวงหรือเปล่าก็ไม่รู้ดีไม่ดีอาจจะแก่ตายไปแล้วก็ได้ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยฉู่เหยียนกินข้าวอีกคำนึกสงสัยทำไมถึงมีแต่เนื้อกินเนื้อให้เยอะหน่อยถึงจะมีเนื้อมีหนังต้นไปเย่ส่งน่องห่านให้เขาอีกชิ้นหนึ่งฝ่าบาทต้องอ้วนท้วนสักหน่อยสิถึงจะดีใหญ่โตผึ่งผายบารมีสะเทือนไปทั่วล่าฉู่เหยียนตูเขาแย่จนหัวเราะขำปรึด <laughs> หลายวันมานี้ยุ่งขนาดนั้นเลยหรือต้นไปเย่เข้าใกล้เขาขอบตาคล้ำหมดแล้วฉู่เหยียนเผลอกระโถดกายหลบ รู้อยู่แล้วเชียวแต่เท้าเถาท่านต้องไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆต้วนไปเย่นั่งตัวตรงพรางเคาะโต๊ะแต่ว่าในวันนี้ก็ออกมาแล้วไม่สู้กินข้าวเสร็จแล้วออกไปเตะๆด้วยกันเมืองหลวงนี้คิดแล้วต้องมีสถานที่น่าสนใจให้ไปเยอะน่าดูฉู่เหยียนพยักหน้าเอ่ยตอบว่าก็ดีรอยยิ้มในดวงตาต้วนไปเย่เด่นชัดขึ้นจากนั้นก้มหน้าช่วยอีกฝ่ายเป่าน้ำแกงให้เย็นลง ต้นเนียนอยู่ด้านนอกถอนหายใจทำไมถึงออกไปข้างนอกอีกเล่าไม่ใช่ว่าควรจะใช้กำลังภายในขับเลือดให้รักออกจากปากแล้วแซงหมดสติไม่ฟื้นจะได้บำเพ็ญเพียรกู้รักษาบาดแผลหรอกหรืออย่างไรเสียหนังสือนิทานล้วนแต่เขียนไว้อย่างนั้น การบำเพ็ญเพียรคู่หมายถึงการบำเพ็ญเพียรด้วยการเสพสังวาสลัทธิเต๋าบางนิกายเชื่อว่าเมื่อสองคนเสพสังวาสกันจะสามารถเพิ่มพูนพลังอินและพลังหยางเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงฟื้นฟูผู้บาดเจ็บอาการบาดเจ็บหรือป่วยไข้ได้ หยินหยางหรือบางทีอาจเป็นเพราะอาหารตุนรสชาติอร่อยมากจริงๆฉู่เหยียนจึงเจริญอาหารไม่น้อยเจริญมากเสียจนรู้สึกจุก ต้นไปเย่ยังเขาดื่มชาฟูเอ๋อให้หมดอีกกาเพื่อช่วยย่อยจากนั้นถึงค่อยออกไปข้างนอกด้วยกัน แม้จะบอกว่าช่วงนี้ไม่มีงานเทศกาลอะไรแต่ภายในเมืองหลวงก็ยังคงครึกครื้นรื่นเริงต่อให้เป็นยามเย็นก็ยังมีทัศนียภาพงดงามให้ชมโคมไฟสีแดงที่แขวนสูงอยู่ตรงริมแม่น้ำสะท้อนภาพอยู่บนผิวน้ำสีมรกตกระจ่างใสดังภาพลวงตาต้นเหลียวพริ้วไหวดอกไม้กำลังบานสะพรั่งรอบด้านเต็มไปด้วยกลุ่มคนที่มากินลมชมทิวทัศน์ ต้นไปเย่ซื้อกังหันลมตรงแผงขายของข้างทางส่งให้เขาอันหนึ่งฉู่เหยียนใช้หลังมือปัดออกต้นไปเย่หัวเราะถ้าไม่ถืออันนี้ข้าจะไปซื้อน้ำตาลปั้นให้เจ้าอีกมีแต่เล็กๆถึงจะชอบของแบบนี้ฉู่เหยียนนั่งอยู่บนก้อนหินก้อนหนึ่งเหนื่อยเจ้าเหนื่อยใจหรือต้นไปเย่นั่งยองอยู่เบื้องหน้าเขานานทีปีหนก็ออกมาตระเวนเที่ยวไปทั่วดีกว่าอุดอู้อยู่ในวังเป็นไหนๆอีกหน่อยหากมีเวลาข้าพาเจ้ากลับไปอยู่ชีหนานสักระยะนั่นสิถึงเรียกว่าสนุกสนานผ่อนคลายจริงๆฉู่เหยียนแซงทำเป็นหูทนลมและหันหน้าไปมองผิวน้ำทำไมถึงไม่ใช่ไปชีหนานแต่เป็นกลับชีหนานกันล่ะ อีกฟากหนึ่งมีเสียงโหวกเหวกดังมาต้วนไปเยี่ยนลุกขึ้นยืนมองดูคล้ายกับบนเวทีประลองจะเกิดเรื่องขึ้นเวทีประลองอะไรฉู่เหยียนถาม พอถามเสร็จนึกขึ้นมาได้จึงกล่าวว่าเวทีประลองความงามนั่นหรือประลองความงามอะไรกันถึงคนจัดการประลองจะชื่อใช่ฟันอันก็เถอะแต่จริงๆแล้วนักเล่นหมากล้อมต่างหากต้นไปเย่กล่าวจัดการประลองกลหมากสิ้นปราณ พกเอาทองคำ100เลี่ยง100ตำลึงมาด้วยบอกว่าหากเป็นคนแก้ได้ก็จะประสานมือคารวะพร้อมกับมอบทองคำให้หลายวันไม่ได้หาเงินได้ไม่น้อยเลยกลหมากหรือฉู่เหยียนแจ่มแจ้งเสียที่มีนราชโกถึงได้มาดูเดาว่าสถานการณ์นี้ไม่น่าจะไม่ใช่เรื่องดีแล้วต้นไปเย่ถามจะไปดูหน่อยไหม จบตอนที่27ครับ